The Face Thailand สัปดาห์ที่แล้วกับแคมเปญ The Wedding Day ทีมคริสก็สามารถทุบสถิติเป็นผู้ชนะได้เป็นครั้งแรก ซึ่ง mentor ลูกเกดและ mentor บีดูเหมือนจะไม่ยอมรับการตัดสินในครั้งนี้ครับ
วิธีการก้าวขาผิด เธอทำหน้าตาเหมือนโดนบังคับให้แต่งงานอะ
ใช่ค่ะ ทีมลูกเกดโดนบังคับให้ใส่ชุดที่ยาวกว่าทีมอื่น
คนนี้เดินดี เดินลงบันไดแล้วมั่นใจ วันนี้ตือเลือกคริส
ขอแสดงความยินดีทีมคริสด้วยนะครับ
ชัยชนะของทีมคริสในครั้งนี้ทำเอา mentor ลูกเกดและ mentor บีเครียดเอามากๆเลยนะครับ เพราะต่างก็เคยเอาลูกทีมของ mentor คริสออกกันทั้งคู่ ซึ่ง mentor บีเลือกส่งแพรว ส่วน mentor ลูกเกดเลือกส่งนัตโตะและมะปรางเป็นแพ็คคู่ทำเอา mentor คริสงงกับการเล่นเกมของ mentor ลูกเกดอย่างมากเลยครับ
พี่เกดส่งน้องมาทำไมคะสองคน
พี่เกดเลือกไม่ได้ค่ะ
มานี่ พี่เกดคะส่งมาทำไมสองคนคะ พี่เกดไม่คิดว่าจะโดนตัดออกไปทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ก็แล้วแต่น้อง น้องคิดจะทำงานน้องก็ทำ
โตนั่ง โอ๊ยปวดหัว
สนุกจังเลย มันนะคะ
มาปรางลงมาไปมาปรางลงมา
แต่เมื่อกี้คริสเลือกแล้วนะคะคริสเลือกเอานัตโตะกลับไปนะคะพี่เกด
กลับมา ถ้าคืนมาพี่ก็เปลี่ยน ไป
นัตโตะพี่ขอโทษค่ะน้องไม่ใช่ The Face นะ
ชัยชนะที่ได้มาครั้งนี้มาจากฝีมือ mentor คริสจริงๆ หรือแค่ทีมอื่นทำพลาด แต่ทีมที่ strong อย่างทีมลูกเกดคงไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ๆ ต้องไปติดตามกันต่อครับ
ปั๊บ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  work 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 ติ๊กติ๊กติ๊กเป็นการถ่าย group shot
แรกนะครับ กับโจทย์ที่มีชื่อว่าหวานอาจับเวลาครับ
ให้ทำอะไรเหรอคะ
หนูเหมือนช็อกโกแลตมากเลยวันนี้ หวานแบบดำๆอ่ะพี่
หนูก็ไม่รู้นะว่าภาพมันแบบจะออกมาเป็นยังไง คือไม่ได้ดูตลอดเวลาเขาถ่าย
รูปนี้มาปรางดูดีมากสวยมาก
อืม
ทีมหนึ่งบิวเยอะเกิน อีกทีมหนึ่งไม่บิวกันเลย
วันนี้เราจะถ่ายแบบกันในแคมเปญที่ชื่อว่า Life is Thrilling
สิ่งที่สำคัญเลยดูแพง
ทุกโจทย์ต่อจากนี้เนี่ยเขาต้องทำให้ดีที่สุด
mentor อีกสองคนนะจะรู้ใจพี่นัทเท่ากับเกดหรือเปล่า